สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Deepal L07 นะครับนะฮะตัวที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นสีเทานะครับผมนะฮะตัวนี้เป็น รถซีดานนะครับผมนะตัวนี้มีพร้อมรถส่งมอบให้ ได้เลยนะครับพร้อมส่งมอบได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Deepal L07 นะครับนี่สีเทานะครับ ตัวฮอตเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับสำหรับ L07 ตัวสีเทานะครับไม่ต้องรอเลยนะครับเรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวพาชมด้านหน้ากันนิดนึงนะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED เลยนะครับ ไฟหน้านะครับสามารถปรับระดับได้นะครับตามที่ต้องการเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ อัจฉริยะนะครับสามารถเปิดปิดเองได้นะครับ นะฮะ นี่เลยนะครับ ล้อนะครับขนาด 19 นิ้วนะครับไซส์ขนาด 245 45 R19 นะครับเป็นดิสเบรก4 ล้อเลยนะครับผม นะครับนี่นะฮะ ตัวนี้มีกล้องรอบคันนะครับนะฮะ เป็นกล้อง 360 องศามือเปิดเป็นแบบซ่อนนะครับเนี่ยเป็นแบบซ่อนข้างในนะครับ นะฮะเป็น smart key นะครับพอเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับประตูก็จะเปิด เองอัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะครับทุกคนนะครับไฟท้ายนี่เป็นแบบ บาร์ยาวๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะไฟสวยมากครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่ นะฮะฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านี่เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับสามารถตั้งระดับความสูงได้นะครับนี่นะ นี่ จุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับเบาะสามารถพับได้ 60-40 เลยตัวที่กั้นสัมภาระก็สามารถถอดออกได้นะครับถ้าเราไม่ใช้งานนะครับนี่นะ พาดูรอบคันนะครับ สวยๆเลยนะครับเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับวิ่งได้540 กิโลต่อ1การชาร์จนะครับ นะ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยว่าเจ้า Deepal L7 คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ ให้กับคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวนี้เป็นกระจกแบบไร้ขอบนะครับทุกคนนะ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็น ปุ่ม กดกระจกนะครับตัวนี้เป็นแบบวันทัชนะครับนี่นะฮะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับนี่พร้อมกับ ตัวMemory Seat ด้วยนะครับนี่นะนี่นะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกันนิ่งๆ นี่จอนะครับ สามารถหมุน ได้แบบอิสระเลยนะครับผมนะ จอขนาด 14.6 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ จอตัวนี้ นะครับ ส่วนจอเดชบอร์ดตัวนี้ ขนาด 10.2 นิ้วนะครับ นี่นะ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับทุกคนนะ นี่นะฮะกระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็น wireless charger นะครับ นี่ นะฮะ มีที่วางแก้ว 2 ที่นะครับ คอนโซลเป็นแบบ Double Layer นะ ตัวนี้มีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับ ปรับได้ตามใจชอบเลยนี่นะครับ นี่ตัวนี้มีลมออกด้วยนะครับ สามารถแช่แบบ น้ำอัดลมนะครับ น้ำเปล่าหรือนะฮะ เวลาเราเดินทางตัวนี้ก็จะเย็นไปด้วยนะครับนี่แต่ก็ไม่ได้เย็นเท่าแบบ ตู้เย็นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเย็นอยู่นะครับ แบบ butterfly เลยนะครับนี่นะฮะ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สามารถเป่า ตัวนี้มีรูระบายนะครับ สามารถ เป่าแบบ เป่าลมออกได้นะครับนะ นี่เลย หลังคาเป็นหลังคาพาโนรามานะครับนี่นะ สำหรับเจ้า L07 นะครับนี่นะฮะด้านหลัง เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับนี่นะแบบสัมผัสด้วยนะฮะ แบบสะดวกสบาย นะครับ วิ่งได้ยาวๆครับ ตัวนี้วิ่งได้ 540 กิโลต่อ 1 การชาร์จนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้ตัว Deepal L07 นะครับ ก็สามารถ inbox หาโจ้ได้เลยนะครับ 061-953-2497 นะครับนะฮะหรือจะ add ไลน์ข้างล่างมาได้เลยนะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบนะฮะ สนใจแคมเปญไหนแจ้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ 0% หรือดอกเบี้ยพิเศษ 1.88 นะครับนะฮะ นะครับ ย้ำอีกทีเรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ สนใจรถรุ่นไหนสีอะไรก็ทักมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ